มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์นี้นะครับทีมงานเกียรติเพชรจัดไว้วันนี้ครับมวยกระแสดังๆจาก โลกโซเชียลนะครับเข้ามา โชว์ฝีไม้ลายมือที่ช่องเจ็ดสีแล้วนะครับคู่รองคู่เอกนะครับคู่รองคู่เอกเหนือสิงห์ศิษย์กำนันนิรันดร์นะครับเจอกับยอดภูผาเพชรเกียรติเพชรนะครับโอ้โหเจ้ายอดภูผาอบตโนนทองนี่กระดูกการผ่านเบอร์มวยนี่ดีเหนือสิงห์เขาบอกยี่สิบลุมหนึ่งยังไม่ล่วงนะครับวันนี้มาพิสูจน์กันนะครับยอดมวยโซเชียลอีกหนึ่งคนนะครับเหนือสิงห์ศิษย์กำนันนิรันดร์วันนี้โชว์ฝีไม้ลายมือที่ มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์นี้อย่างแน่นอนสวัสดีมิตรรักแฟนหมัดแฟนมวยที่เคารพทุกท่านนะครับอยู่กับผมอย่างเช่นเคยนะครับหมัดเด็ดมวยไทย by โอโคราชนะครับวันนี้ มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์นี้ทีมงานเกียรติเพชรจัดไว้หกคู่นะครับสี่คู่แรกถ่ายทอดสดทางช่องเจ็ดสีนะครับช่องเจ็ด เอช ดี นะครับแล้วก็สองคู่เป็นสำรองถ่ายทอดสดวันนี้นะครับคู่มวยสี่คู่อัดแน่นอัดเต็มเปรี้ยนะครับคู่เอกวันนี้เด่นสิทธินายกทวีปตะพงศ์ เจอกับหยกคีรีทีเอ็นมวยไทยคู่รองยอดมวยโซเชียลมาแล้วครับ เหนือสิงห์อ่ายอดภูผา เพชรเกียรติเพชรหรือยอดภูผาอบตโนนทองนะครับเจอกับเหนือสิงห์สิทธิ์กำนันนิรันดร์นะครับ คู่ที่สองนี่เฉือนกันมาจากมวยรอบสองเที่ยวสองรอบเลย นะฮะวันนี้นะครับกัปตันวันของโอม ดับเบิลยู เค โอ นะครับเจอกับเจ้าเก่งรบสิทธินายกเกรียงไกรหรือว่าเก่งรบปหนึ่งเดียวเปิดหัวยอด ไอ เอส จากเกียรติเพชรนะครับผักบุ้งเพชรเกียรติเพชรหรือว่าผักบุ้ง ตอคงอิน นะครับผักบุ้งตอคงอินเจอกับโอเล่ราวีมวยไทยนะครับโอ้โหเหนือเจอกับอีสานวันนี้ไซเจ้วสี่คู่แน่นๆเน้นๆทีมงานเกียรติเพชร จัดให้วันนี้อย่าพลาดชมนะครับวันนี้มาดูกำนันนิรันดร์นี่ สาดไปบนล็อกที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีวันนี้ ไม่ต้องกลัวเลยนะครับเหนือสิงห์นี่รายการกรุงเทพเข้าแล้วนะต่อยช่องเจ็ดเสร็จแล้วก็ไปชกที่ราชดำเนินต่อนะฮะวันนี้นะครับติดตามด้วยนะครับในรายการมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์นี้ครับทีมงานเกียรติเพชรนะครับจัดไว้อย่าง น่าดูน่าชมนะครับอยากได้ข้อมูลมวยนะครับอยากฟังหูรายเสียงฟรีนะครับกดไปที่ แอท เจ็ดเจ็ด เอส พี นะครับทีมงานหมัดเด็ดมวยไทยนะครับข้อมูลมวยมาจากผมโอโคราช นะครับแล้วก็ฟังรายเสียงฟรีจากทีมงานพี่ขอสุโขทัยนะครับ วันไหนมีมวยก็ฟังวันนั้นวันไหนไม่มีมวยเขาสั่งไม่ไม่ให้จัดมวยก็ไม่ต้องฟังนะครับเพราะว่าเราพากทุกวัน รายเสียงฟรีนะครับแอดมาที่ แอท เจ็ด เจ็ด เอส พี นะครับทีมงานหมัดเด็ดมวยไทยครับพร้อมหาข้อมูลให้มิรักแฟนคลับ เอฟ ซี ไม่เสียเปรียบใครอย่างแน่นอนนะครับวันนี้นะฮะสี่คู่หลักเลยช่องเจ็ดสี ก่อนที่จะมาเข้าทัศนวิจารณ์นะครับมวยรักมวยชอบ นะฮะอย่าลืมมาเป็นครอบครัวเดียวกันแอดไปที่ แอท เจ็ดเจ็ด เอส พี ใครอยากได้ข้อมูลมวยนะครับอยากรู้มวยตัวไหนที่ผมชอบสุดๆนะครับอย่าลืมแอดไปที่ แอท เจ็ดเจ็ด เอส พี ข้างหน้ามีแอดด้วยนะครับ มาว่ากันคู่ที่หนึ่งครับคู่ที่หนึ่ง ผักบุ้งเพชรเกียรติเพชรนะครับผักบุ้งตอคงอินนะครับเป็นมวยทางเหนือนะครับเตะหนักต่อยแรงอาวุธคมหนักแรงนะครับแรงปลายไม่ค่อยดีวันนี้ซ้อมอยู่ที่ค่ายเกียรติเพชรนะฮะหัวจิตหัวใจน้ำเลี้ยงไม่ต้องพูดถึง นะครับ เจอกับโอเล่ราวีมวยไทยนะครับโอเล่เป็นมวยเข่าบูดุดันนะครับเข่าไม่มีตาเลยออกเดินออกอาวุธบูดุดันเลยนะครับบูดุดันตลอดนะตลอดห้ายกอย่างแน่นอนวันนี้ถ้าไม่โดนโชเชของผักบุ้งก่อน นะฮะวันนี้ สนุกอีกแน่นอนครับคู่เปิดหัวมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์นี้ส่วนตัวผมชอบไปที่ความเฉลียวฉลาดออกอาวุธคมหนักแรงของเจ้าผักบุ้ง เพชรเกียรติเพชรนะครับตัวที่หนึ่งผมชอบไปที่เจ้าผักบุ้งนะครับ คู่ที่สองครับกัปตันวันของโอม ดับเบิลยู เค โอ นะครับวันของโอม เอ็ม บี เค นะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายเฮียตีนะครับทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับเจอกับเจ้าเก่งรบสิทธินายกเกียงไกรมวยคู่นี้ชกกันมาสองเที่ยวเบียดเอียดอาร์ตกันทุกเที่ยวชูไหนก็ได้ นะครับแต่ว่าเก่งรบเป็นตัวเข้าป้ายก่อน นะครับทุกครั้ง นะฮะวันนี้สงสัยอีกรอบเป็นครั้งที่สามนะครับกัปตันบูดุดันออกอาวุธออกหมัด เท้าเข่าศอกได้ต่อเนื่องนะครับเก่งรบฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้ายดักดักแทงเหลี่ยมในมีขวางหน้านะครับวงในมีขวางหน้ายืดตัวขึ้นโอ้โห ทีมงานปหนึ่งเดียวทำมวยเก่งถ้าใครติดตามพี่หนึ่งเดียวมาตั้งแต่สมัยสร้างเก่งรบมาต้นๆนะผมบอกเลยมวยเกมมีสี่ตัว นะครับสี่ตัวนี่เก่งมากฝีมือใช้ได้นะครับสุดท้ายเหลือเจ้าเก่งรบตัวเดียวนะฮะวันนี้ผมมองดูความเฉลียวฉลาดของเจ้าเก่งรบน่าจะเอาตัวรอดได้นะครับไม่มีหน้าเสือมีแต่หน้าแข้งนะครับซ้ายยาวซ้ายยาวจากสหสขันนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะฮะคู่ที่สามครับมาแล้วครับยอดนักชกโซเชียลคนล่าสุดของกำนันนิรันดร์ครับเหนือสิงห์ ศิษย์กำนันนิรันดร์เจอกับเพชรภูผาเพชรเกียรติเพชรเพชรภูผาอบตโนนทองเตี้ยล่ำมะขามข้อเดียวเตะหนักต่อยแรง นะครับ เพชรภูผานี่ต่อยวันมาตลอดต่อเนื่องชกมาตลอดนะครับวันนี้นะครับมาชกห้ายกกลับมาหายใจห้ายกฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายเกียรติเพชร นะครับเตะหนักต่อยแรงเตี้ยล่ำมะขามข้อเดียวหัวใจมันใหญ่กว่าตับอยู่แล้วนะครับเจ้ายอดภูผาหรือว่าเจ้ายอดภูหมานะครับน้องชายผมนั่นเองสมัยก่อนนี่โอ้โหชกอยู่มวยดีวิถีไทยนี่ต้องดูมันทุกไฟนะครับยอดภูผาเจอกับเหนือสิงห์ศิษย์กำนันนิลำครับยี่สิบลุมหนึ่งหน้าเวทีหมอลำมาวันนี้เอาไม่ลงจะมาดูวันนี้นะครับจะยืนอยู่ได้หรือเปล่านะครับ เจอเตี้ยล่ำมะขามข้อเดียวของเจ้ายอดภูผาเตะนักต่อยแรงนะครับเหนือสิงห์จะยืนอยู่หรือเปล่า เหนือสิงห์เนี่ยเป็นมวย โซเชียลตัวใหม่ของท่านกำนันนิรันดร์เลยนะครับเจ้าเหนือสิงห์หัวจิตหัวใจดีครับดักเตะดักแทงแต่ผมมองดูเหนือสิงห์จะแพ้น้ำเลี้ยงเจ้ายอดภูผาการออกอาวุธการรู้จัก ทำชนะ การ ชิงเข้าป้ายอ่ะนะครับยอดภูผานี่ดูดีกว่าอย่างแน่นอนนะครับส่วนตัวผมชอบไปที่เจ้ายอดภูผาครับคู่สาม นะครับคู่สี่คู่เอกปิดท้ายครับเด่นสิทธิ์นายกทวีปตะพงศ์นะครับเด่นสอเพชรอุดรนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายศักดิ์บุรีรัมย์นะครับของเจ๊หน่อยนะครับมีอาจารย์ฉลองศักดิ์สอธนิตกุลนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่นั่นนะครับทรงเตะหนักต่อยแรงนะครับเจ้าเด่นกระดูกการผ่านเบอร์มวยนี่ดี นะครับเจอกับหยกคีรีทีเอ็นมวยไทยนะครับลูกรักของพี่นกน้อยทีเอ็นมวยไทยนะครับหรือว่าเจนุ่มนิ่มนะครับลูกสาวพี่นกน้อยนะครับหยกคีรีเข่าในเหนียวแน่นบูดุดันหัวจิตหัวใจดีมวยทรงนี้หยกคีรีไม่เคยกลัว นะครับแต่วันนี้อย่าพลาดโดนเมาก็พอ นะฮะวันนี้หยกคีรีนี่เข่าในเหนียวแน่นหรือว่าเพชรทวัฒน์พุ่มพันม่วงเดิมนะครับ เอ่อมาฟิตซ้อมอยู่กับพี่นกน้อยนี่นานนะครับมาเป็นหยกคีรีโอ้โหพอมาเป็นหยกคีรีนี่หา หารูแพ้ยากนะครับฟอร์มหลังแต่ฟอร์มหลังไม่ค่อยดีนะครับมาเจอกับเด่นศิษย์นายกทวีปตะพงเด่นศักดิ์บุรีรัมย์ นะครับวันนี้หนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์นะครับเตะหนักต่อยแรงทั้งคู่ นะครับความเหนียวอยู่ที่เจ้าหยกคีรีนะครับวงนอกอยู่ที่เด่น นะครับวันนี้ผมมองดูการเอาตัวรอดของเด่นดักเตะดักแทงมีหมัดมีศอกสลับเนี่ยถ้าเข้าเป้ากว่านะหยกคีรียุบได้ช็อตได้นะครับเมาได้วันนี้เด่นสิทธินายกทวีปตะพงน่าจะแซงเข้าป้ายเป็นผู้ชนะนะครับสี่คู่เน้นๆนะครับให้ทัศนวิจารณ์มวยรักมวยชอบไปแล้วนะครับถ้าใครอยากรู้ข้อมูลอัปเดตวันต่อวันนะครับมาเป็นครอบครัวเดียวกันกดไปที่ แอท เจ็ดเจ็ด เอส พี นะครับทีมงานหมัดเด็ดมวยไทยข้อมูลมวยมาจากผมทั้งหมดนะครับฟังรายเสียงฟรีจากทีมงานพี่ขอสุโขทัยวันไหนมีมวยก็ฟังวันนั้นวันไหนไม่มีมวยก็นอนไม่ต้องฟังนะครับชาร์จแบตไว้ฟังวันหลังดีกว่านะครับครบถ้วนกระบวนความสี่คู่หลักสี่คู่เน้นนะครับมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์นี้นะครับเดี๋ยวผมจะกลับมาทวนให้นะครับ มากลับมาทวนให้มวยรักมวยชอบนะครับชอบตัวไหนแต่ว่านะครับ ตัวไหนเน้นๆนะครับเข้าไปถามกันที่กลุ่มกันเอาเอง แอท เจ็ดเจ็ด เอส พี บอกว่าโอโคราชแนะนำมาข้างหน้ามีแอดด้วยนะครับคู่ที่หนึ่งครับเจ้าผักบุ้งเพชรเกียรติเพชรนะครับเจอกับโอเล่ราวีมวยไทยคู่นี้ผมชอบอาวุธของเจ้าผักบุ้ง วันนี้น่าจะเอาตัวรอดได้นะครับอาวุธคมหนักแรงกว่านะครับคู่ที่สอง นะฮะ คู่ที่สองครับกัปตันวันของโอม ดับเบิลยู เค โอ นะครับ ดับเบิลยู เค โอ นะครับเจอกับ เก่งรบศิษย์นายกเกรียงไกรนะครับเก่งรบเตะซ้ายต่อยซ้ายวันนี้บังอาวุธเก็บอาวุธของเจ้ากัปตันได้ยังไงก็ฉลุยอย่างแน่นอนนะครับคู่ที่สามครับยอดมวยโซเชียลครับเหนือสิงห์ศิษย์กำนันนิรันดร์นะครับเจอกับยอดภูผา เพชรเกียรติเพชรยอดภูผาเตี้ยล่ำมะขามข้อเดียวเหนือสิงห์ยังไม่เคยชกกลางวัน นะครับเจอสภาพแวดล้อมไม่ใช่ภูธรนะจ๊ะที่นี่กทมนะจ๊ะเวทีมวยมาตรฐานจากกรุงเทพมหานครนะครับผมชอบไปที่ยอดภูผาเพชรเกียรติเพชร ปิดท้ายคู่สี่คู่เอกในรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีวันนี้ผมชอบไปที่เจ้าเด่นศิษย์นายกทวีปตะพงศ์ ผมว่าผมมองว่าอาวุธหนักแรงนะครับกล้าแลกกล้าทำกล้าออกอาวุธนะครับขอเมาเดียวแค่นั้นเองยังไงก็ผ่านอย่างแน่นอน ครบถ้วนกระบวนความสี่คู่หลักสี่คู่เน้นมวยไทยเจ็ดสีอยากรู้ข้อมูลอัปเดตวันต่อวัน นาทีต่อนาทีแอดไปที่ แอท เจ็ดเจ็ด เอส พี ทีมงานหมัดเด็ดมวยไทยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ทีมงานหมัดเด็ดมวยไทยด้วยเฮงๆรวยๆทุกท่านสวัสดีครับ